เฮ้ย เดี๋ยว ดีกดเริ่มใหม่ทัน ดีกดเริ่มใหม่ทัน เพราะว่าเมื่อกี้59แล้วมันยังไม่ตาย พอได้พักมือเริ่มเห็นแสงสว่างแล้ว
姿を見せよ。私のお家にいらっしゃい。はびこりなさい。覚えたわよ。断罪の名において。
คิดว่าจะผ่านไหม เออ โอ้จบสักที จบสักทีทุกคน36ดาว เวลานี่คือแบบเสี่ยงตายมากๆใครแอบดูฉันอยู่ฉันจบแล้วนะ แม้ฉันจะทุลักทุเลแต่ฉันก็จบนะ แม้ตัวละครเรามันจะแบบไม่ได้ปั้นมาโหดเหมือนชาวบ้านนะ แต่เราก็ โอ้ยบอกเลยว่าเหนื่อยสุดๆ